สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลย เนี่ยผมกำลังนึ่งหอยขวานยักษ์นะคะทุกคน เราเคยเห็นแต่ลูกเล็กๆเนาะ คราวนี้เราได้เห็นหอยขวานลูกใหญ่ๆ ย่าปุ๋มขอเรียกว่าหอยขวานแล้วกัน เพราะว่าเขามีรูปร่างเหมือนขวานนะคะ เนาะ ก็จะลองนึ่งตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ลองกินดูนะคะ ว่าจะเอร็ดอร่อยขนาดไหนนะคะทุกคน มาค่ะ ตำน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว ย่าปุ๋มก็จะลองกินดูนะ ใส่น้ำจิ้มไปแล้ว ว่ารสชาติเขาจะเหมือนหอยนางรมหรือเหมือนหอยกาบบ้านเราหรือเปล่า ก็โอเคนะคะทุกคน หวานนิดๆนะคะ ถึงจะไม่หวานมากเหมือนหอยนางรมก็หวานแล้วก็ประมาณเหนียวนิดนึง ไม่เหนียวมากนะคะทุกคน ลองกินดูอีก โอเคนะคะ รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว สำหรับหอยขวานยักษ์นะ ดูเหมือนกาบเขาจะใหญ่มากนะคะทุกคน แต่ด้วยความที่ว่าย่าปุ๋มอ่ะจะนึ่งแบบสุกเลยนะคะ แบบสุกมากๆเลย นึ่งแบบนานๆสุกเลย ตัวเขาก็เหลือตัวไม่ใหญ่เนาะ เนี่ย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ จะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยที่สุดเลย จะบอกว่าอร่อยจริงๆเลยค่ะทุกคน เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน เขาจะดูสะอาดสะอ้าน ล้างง่ายมากค่ะทุกคน แช่ไว้ 1 คืน ก็จะไม่มีดินมีโคลนเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นหอยมาจากทะเลนะคะ ก็จะมีญาติเอามาฝากเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ